อยากให้เธอลองบิสกิตบิสกิตที่ฉันทำแบบนี้ เป็นบิสกิตที่ทำมาจากหัวใจ สวัสดีค่ะ พวกเราบิสกิตค่ะ ของขวัญที่ฉันได้รับในทุกๆวัน จากเธอคนนั้น เธอคนในฝัน เธอที่มอบมันให้ฉันในทุกๆวัน นั่นคือรอยยิ้ม อยากจะตอบแทนความใจดีของเธอ ด้วยขนมที่ฉันนั้นชอบที่สุดแทนความรู้สึกของฉัน อยากให้เธอลองบิสกิตบิสกิตที่ฉันทำแบบนี้ และได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่มี จากคนนี้ ฉันทำออกมาจากหัวใจ อยากจะเป็นบิสกิตบิสกิตที่เพียงแค่เธอในความในใจของฉันได้ไหมนะเธอ ก็เป็นแค่เธอ อยากให้เธอรับหน่อยรับหน่อยบิสกิตจากหัวใจ ไม่อยากรู้สึกแบบนี้อีกแล้วมันค้างคาใจ เธอเข้าใจความหมายของบิสกิตดีหรือเปล่า อยากให้ลองบิสกิตบิสกิตที่ฉันทำแบบนี้และได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่มี จากเธอคนนี้ ทำออกมาจากหัวใจ อยากจะเป็นบิสกิตบิสกิตที่เพียงแค่เธอในความในใจของฉันได้ไหมนะเธอ ก็เป็นแค่เธอ อยากให้เธอรับหน่อยรับหน่อยบิสกิตจากหัวใจ ที่เธอจะมีฉันนั้นเธอเพื่อละเมอที่เธอเป็นความเป็นของเธอที่ทำให้หัวใจฉันหวั่นไหว นับตั้งแต่วันนั้นมาจนวันนี้ มาเติมเต็มหัวใจให้ฉันมีความสุขเฝ้ารอเธออยู่ทุกวัน บิสกิตบิสกิตที่เธอรักในนี้มันทำให้เป็นความรู้สึกในหัวใจ อยากให้เธอมองบิสกิตบิสกิตที่ฉันทำวันนี้และได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่มีจากวันพรุ่งนี้ฉันทำออกมาจากหัวใจ เราจะเป็นบิสกิตบิสกิตที่ให้เพียงแค่เธอเป็นความในใจของฉันได้ไหมนะเธอ เราก็จะเพ้อ อยากให้เธอรักหน่อยรักหน่อยบิสกิตจากหัวใจ บิสกิตจากหัวใจ บิสกิตบิสกิต บิสกิต บิสกิตบิสกิต อยากให้เธอรักหน่อยรักหน่อยบิสกิตจากหัวใจ
ไม่เยอะหรอกไอ้เหี้ยไปแล้วเก้าร้อย
ฮะ
พูด พูดเยอะ พูดเยอะกินเยอะมีแมวอ้วนเด็กน้อยตัวใหญ่ของ Bizcuit สวัสดีค่ะแพรวา Bizcuit สายเสมอค่ะ
ไม่ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อนไอซูจะแนะนำตัวขอให้ทุกคนพนมมือพร้อมกันก่อนนะคะ พนมมือได้นะคะ ค่ะ ไอหนูชื่อไอสุราเมรยะปชปมาคฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ สวัสดีค่ะ ไอสุวิกิตศรีพีชสายบุญค่ะ
สายสายบุญ
ทีมงานวัดเนาะ
โอ้ เฮ้ยไอไอพ่อบ้านหายไปไหนวะ เอาแล้วเอาแล้วพี่พ่อบ้านหาย เดี๋ยวกูโฟกัสที่คนฮัลโหล
เอาลืมบท
เอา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 
นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินเห็นหน้านิ่งๆแต่ซนเป็นลิงเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ฟ้าใส Bizcuit สายมูค่ะ ฟ้าใส
อ่าสายมูมาละ
เนี่ยเราจะไปยังไงต่อล่ะ เอาล่ะเล่นใจกันเรื่อยๆ สวัสดีค่ะ เด็กแสบแสนซนตัวจี๊ดสวัสดีค่ะเบล Bizcuit สีส้ม สายเข้าเรียนทุกคาบแต่ไม่ทราบอะไรเลยค่ะ
กูโปรโคนตรงนี้
สวัสดีค่ะ อัญญา Bizcuit สีม่วง เป็นสาย สายอะไรดีคะ ไม่รู้ สายสวยละกันค่ะ
ถึงก็หลุดโฟกัสกันเลยทีเดียวเลยนะกูบอกก่อน
สวัสดีค่ะ ถ้ายื่นไมค์ให้ทุกคนให้ทุกคนตอบว่าได้ครับนะคะ ยัง <laughs> เอ่ออันหนึ่งนะลืมบท ก๊อกก๊อกก๊อกที่ไหนนะ หัวใจของทุกคนหรือเปล่า ขอเลนี่เข้าไปอยู่ด้วยคนได้ไหมคะ อะไรนะคะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เลนี่ Bizcuit สีชมพูค่ะ สายสิญค่ะ สายสิญแบบสายสิญ
อ๋อ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
คนนี้เขาเล่นใหญ่แล้ว
รอยยิ้มตาสระอีอายุ สิบเก้า ตลอดปีและตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะเพชรกิจสีฟ้าค่ะ สายสายอะไรดีอะ
ไม่เชื่อครับ
สายนี้แหละสายป้ายยา
สวัสดีค่ะ ถ้าหนูยื่นมาให้ทุกคนให้ทุกคนเพราะว่าปาล์มนะคะ ใครเอ่ยคือเด็กน้อยแสบซนแห่ง Bizcuit ใครกันนะ สวัสดีค่ะ ปาล์ม Bizcuit สายเขียวค่ะ
เขียวแบบไหนนะ
เขียวแบบไหน
สวัสดีค่ะ ถ้าหนูยื่นไมค์ให้พี่ พี่ช่วยพูดว่านาได้ไหม
กูคิดอย่างนั้นเลยไอ้โฟ
ฮัน ฮัน ฮันอะไรดี ฮันนานั่นเองหนูใส่อะไรอ่ะ
เอา
เอาเอา
บัวค่ะ
奇跡的物語小さな努力が未来をチェンジ始めよう Let's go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  みんなで Let's go Hey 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 Are you ready set ミラクルパラダイスこうでバッチリフェアリーのワンピが視線集めちゃうよみんなに届けこのミュージックステージ上がれば誰だってアイドル上昇志向でいこう失敗したりちょっとへこんでもみんな友達キラキラなメイキングドラマ一緒に作ろうプリパラパラダイスハート磨いて夢を叶える世界アイドルランクを上げちゃおうきらめきパラダイスどんな時も笑顔絶やさずいこう小さな努力が未来をチェンジ始めよう手のひら Let's go Let's go Let's go みんなで Let's go Hey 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 踊りミラクルパラダイス呼吸ぴったりお気に入りのポーズで夢中にさせちゃうよ。弾けるリズムこのダンシング一人じゃないからなんだってできるよ。明日へ走り出そう。戸惑ったり何度迷っても大好きな夢諦めちゃうなんてダメだね。もうないよカラフルパラダイス楽しみちゃおう刺激的ハプニングドキマリライフを乗り上げよう。プリズムパラダイスきっといつかは涙も笑顔になる。きらめく秘訣はピンチをチェンジそうでしょう。失敗したりちょっとへこんでもみんな友達キラキラなメイキングドラマ一緒に作ろう。プリズムパラダイスハート開いて夢を叶える世界アイドルライフを笑顔をきらめきパラダイスどんな時も笑顔が優しい子小さな努力が未来をチェンジ始めよう。 Let's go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  みんなで Let's go Hey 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 踊りミラクルパラダイス。はい、せーの。君君募るの乙女心同じクラスだなんて前のおとなしい人かっこよくはないだけど優しいいつも頼れる彼。明日変愛相談の帰り道なんだって話せる親友の女の子スポーツ丼のテントもできて女子力マックスです。どこにでもあるよくあること急に彼女があの実は私好きな人がいるのって超マジで三角形三角形の恋は気まぐれ一周目一周目忘れるバランス目だな漫画みたいなフラルまさかね自分が化けちゃうなんて残念すぎます。三角形三角形の恋は不安定なんちゃってなんちゃってじゃ済まないカテゴリー恋と友情ゆらゆらめいてなんか青春しちゃいます。私困っちゃいます。反対ですお似合いすぎるは家庭来ない悔しいけどとかそんなんじゃなくて私っていうかすでにお前まがむしろすがすがしい。だけど彼女は不思議な顔真剣な目でそうじゃなくて私あなたが好きごめんって超マジで三角形三角形の恋は気まぐれ一周目一周目忘れるバランス私あなた彼女の私上手に雑指で歌いますお願いです。三角形三角形の恋は不安定なんちゃってなんちゃってじゃ済まないカテゴリー解けないパズル与えままった神よ恨んじゃいます。
私悩んじゃいます。あーもうすごいやばい。好きだよ、好きだけど、え、そういう意味じゃなくて。だって女の子同士だし。ねえ神様、どうしたらいいの？私どうしたいの？ Help me。なんでなんであれ行こうと思ってもさ現実も関係ないけどけどけど、三角形三角形の恋は不安で一瞬で一瞬で忘れるバランス。普通の恋夢見てたのにノーマルででも私はちょっと無理がすぎます。三角形三角形の恋は不安でなんちゃってなんちゃってじゃつまらないカテゴリー。彼女のこと好きになれたらなんて妄想しちゃいます。私逃してます。
愛してる。